กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการบ้านธัมมะนะครับ วันนี้เนี่ยได้คำถามดีๆเลยนะฮะจาก น้องๆแล้วก็บรรดาบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร อย่างที่น้องธนากรเราคุยกันตอนต้นนะวันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเริ่มเริ่มในการศึกษาในเรื่องของพระพุทธศาสนาในเรื่องของธรรมะจะได้มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ
ครับ
มาช่วงสองนี้เป็นเรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องของอัตตากับอนัตตาครับ
อืม
คืองี้ครับ มีผู้ฟังเนี่ยนะครับ สงสัยว่าบางที่เนี่ยสอนว่าทุกสิ่งเป็นอัตตา แต่ท่านอาจารย์กลับกล่าวว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่าทุกสิ่งเป็นอนัตตา จึงสับสนว่ายังไงมันถูกกันแน่ครับ
อืม สงสัยแค่แค่นี้ต้องอธิบายยาวพอสมควร
ยาวมากครับ
นะครับเอาเพราะฉะนั้นเฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวก็ช่วงนี้แล้วนะครับส่วนคำศัพท์ธรรมะ
ใช่ครับ ก็จะนำเสนอคำว่านามธรรมนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการอธิบายในหัวข้อนี้ด้วยนะครับ นามธรรมหมายถึงสภาพธรรมะที่น้อมไปสู่อารมณ์ ซึ่งมีอยู่สองประการนะครับ
อืม
หมายถึงสภาพรู้สิ่งที่ปรากฏได้แก่จิตและเจตสิก อย่างที่สองได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นนามธรรมซึ่งพิเศษนะครับ
อืม ครับครับอ่ะเอาละครับถ้าอย่างนั้นเราไปค้นหาความหมายนะฮะช่วงนี้อัตตากับอนัตตา
ครับ ครับ
นะครับพร้อมแล้วเชิญครับ
ไม่ใช่กลิ่น ทั้งๆที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นรูปธรรมไม่ได้หมายความเฉพาะสิ่งที่เรามองเห็นรูปร่าง เป็นดอกไม้เป็นคนนะคะ แต่สิ่งใดก็ตามที่มีแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้ทั้งหมดเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะอีกอย่างหนึ่งคือนามธรรมขณะนี้ ทุกคนไม่ได้มีแต่รูปร่างกาย แต่มีจิตใจมีความคิดนึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยเรายังไม่รู้จักจิต แต่เราเรียกว่าจิตนะคะ และบางทีก็ใช้คำว่าวิญญาณ เพราะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สิ้นชีวิตลงก็คิดว่าวิญญาณออกจากร่าง แต่ความจริงก่อนวิญญาณจะออกจากร่างเนี่ย จริงๆแล้วรู้จักวิญญาณหรือเปล่า จึงจะกล่าวได้ว่าวิญญาณออกจากร่าง ความจริงวิญญาณออกไม่ได้เลยค่ะ วิญญาณเป็นนามธาตุหรือนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรมที่จะปลิวไปไหนก็ได้นะคะ แต่ว่านามธรรมเนี่ยค่ะเป็นสภาพธรรมะซึ่งเกิดจริงๆ มีจริงๆ ขณะนี้กำลังเห็นกำลังคิดนึกทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นนามธรรม สำหรับนามธรรมซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้ค่ะเห็น สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นดอกไม้อะไร เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ เพราะธาตุชนิดนี้สามารถเห็น สิ่งซึ่งเราคิดไม่ถึงก็คือว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นเป็นอะไร จนกระทั่งสามารถที่จะจำได้ถึงความต่างกันของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏนะคะ พระผู้มีพระภาคตรัสใช้คำว่าจิตตะ เป็นสภาพรู้เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้สำหรับสภาพรู้เนี่ยค่ะมีหลายชื่อเหมือนภาษาไทยใช่ไหมคะ บุตรี กุมารี สตรี ก็เป็นคำเดียวกันถึงหมายความถึงผู้หญิงนะคะ แต่จะใช้คำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นภาษานี่เขาก็กว้างมากนะคะ แล้วแต่ท้องถิ่นบ้าง หรือแล้วแต่ว่าแม้ภาษาเดียวกันเนี่ย เราจะใช้คำอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจคำว่าจิต ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ เสียงปรากฏนะคะ กับจิตได้ยินเสียง เพราะว่าถ้ามีแต่เสียงไม่มีสภาพที่เป็นจิตได้ยินเสียงก็ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะ ซึ่งกำลังมีทั้งนามธรรมและรูปธรรมให้ทราบว่าสภาพที่เป็นใหญ่คือจิต แต่ใช้คำหลายคำค่ะ ใช้คำว่ามโนก็ได้ มนัสก็ได้ หทัยะก็ได้ ปัณฑระก็ได้ หรือใช้คำว่าวิญญาณะก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าจิตกับวิญญาณความหมายเหมือนกันเลย ไม่ใช่ผีนะคะ หรือว่าไม่ใช่ตายแล้วจะออกไปจากร่าง แต่ว่าความจริงจิตนะคะ เป็นสภาพธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดแล้วดับทันที แต่ว่าจิตเป็นธาตุที่น่าอัศจรรย์มากนะคะ ทันทีที่จิตเกิดและดับ เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ ไม่มีระหว่างขั้นเลย ตั้งแต่เกิดจนถึงก่อนที่จะมาอยู่ในห้องนี้ จนกระทั่งกำลังฟังในขณะนี้และต่อไปนะคะ ทุกขณะเนี่ยค่ะ ไม่ปรากฏร่องรอยของการเกิดและดับของจิต แต่จิตแต่ละขณะนี่ค่ะ ไม่ใช่จิตเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่ใช้คำว่าตาย หมายความว่าจิตขณะสุดท้ายที่จะทำให้เป็นบุคคลนี้นะคะ ถึงกาละซึ่งทำให้พ้นจากความเป็นบุคคลนี้ก็คือไม่กลับมาเป็นคนนี้อีกได้เลย แต่ระหว่างที่ยังมีชีวิตเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเข้าใจวิญญาณ คือจิต และก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วนะคะ วิญญาณไม่สามารถจะออกไปนอกร่างเลย แม้ในขณะนี้ค่ะ วิญญาณเกิดที่รูปที่เราเรียกว่ากายของเราเนี่ยนะคะ แต่ละรูปแล้วแต่ว่ารูปใดจะเป็นที่เกิดของจิต แต่จิตเกิดและดับไป เวลาจิตโกรธ ถ้าไม่ดับ จะมีจิตอื่นเกิดไม่ได้เลย เวลาจิตเห็นเกิด ถ้าไม่ดับ จะมีจิตอื่นเกิดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการที่จะเข้าใจความหมายของคำที่เราได้ยินนะคะ เช่นคำว่าวิญญาณ จะได้รู้ว่าตราบใดที่จิตขณะสุดท้ายเกิด แล้วยังไม่ดับไป คนนั้นยังไม่ตายนะคะ แต่จะใช้คำว่าวิญญาณก็ได้ เพราะว่าจิตต่างกันหลากหลายค่ะ สำหรับจิตเห็นใช้คำว่าจักขุวิญญาณนะ จักขุวิญญาณ หมายความว่าสภาพที่รู้โดยต้องอาศัยตา จึงสามารถจะเกิดขึ้นเห็น ถ้าเป็นทางหูนะคะ กำลังได้ยินเสียงทุกคนได้ยินใช่ไหมคะ เป็นเราหรือว่าเป็นจิต หรือว่าเป็นวิญญาณชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะได้ยินเสียงโดยต้องอาศัยหู จึงใช้คำว่าโสตวิญญาณ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะ เวลาที่ได้ยินคำว่าวิญญาณก็ทราบได้ค่ะ เป็นนามธรรม ขณะนี้ก็มี จะเรียกว่าจิตก็ได้ เรียกว่าวิญญาณก็ได้
คือเคยได้ยินมาจากวัดวัดหนึ่งอะค่ะที่ว่า กล่าวถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างคืออัตตาค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ได้ยินที่อาจารย์สุจินต์ได้กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือชีวิตคืออนัตตาค่ะ แบบนี้จะทำให้แบบศาสนิกชนที่ไม่รู้ธรรมะโดยแท้จริงเนี่ยสับสนหรือเปล่าว่าอันไหนคือคำสอนที่ถูกต้องจริงแท้แน่ค่ะ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จริงอะค่ะ
อัตตาจริงๆไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ
เก้าสู่ที่คัน
และอนัตตาก็ไม่ใช่ภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ยินคำภาษาอื่นเนี่ยเราต้องรู้ความหมายของภาษานั้นด้วยนะคะ อัตตาหมายความถึงตัวตน หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะคะ ที่รวมกัน ถ้าแยกกันแล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะของธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เช่นที่เข้าใจว่าเป็นคนเนี่ยนะคะ ความจริงมีอากาศธาตุแทรกขั้นอย่างละเอียด ยิบ พร้อมที่จะแตกดับได้ตลอดเวลา นั่นคือรูปธรรม นะคะ เพราะฉะนั้นเวลามารวมกันแล้วเป็นคน นั่นคือความเข้าใจว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตามรูปภาษาซึ่งขอเชิญคุณคำปั่นให้ความหมายด้วยค่ะ
ครับ ทั้งคำว่าอัตตาและอนัตตาก็เป็นคำภาษาบาลีนะครับ คำว่าอัตตานั้นโดยศัพท์ก็หมายถึงตัวตน หรือสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด สำหรับอนัตตาก็ตรงกันข้ามนะครับ ก็คือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล จะเห็นได้เลยนะครับว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับ เมื่อประมวลเมื่อรวมแล้วนะครับ มีสี่ประการ หนึ่ง สภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ เป็นจิต เมื่อจิตเกิดขึ้นนะครับ ต้องมีสภาพธรรมะที่เกิดร่วมกับจิต ก็คือเจตสิก สภาพธรรมะ ที่เป็นรูปธรรมไม่รู้อะไรเลย อันนี้เรียกว่า รูป หรือว่ารูปธรรม และความจริงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประการที่สี่ หมายถึงนิพพาน ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่เกิดไม่ดับ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนะครับ ทั้งจิต ทั้งเจตสิก ทั้งรูป ทั้งนิพพาน พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนะครับว่า สภาพธรรมะที่เป็นสังขารธรรม คือจิต เจตสิก และรูป ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา คำว่าอนัตตาในที่นี้หมายถึง ปฏิเสธความเป็นตัวตน ปฏิเสธความเป็นอัตตา นะครับ เพราะว่า ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย และสภาพธรรมะที่เป็นนิพพานก็เป็นอนัตตาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน สรุปแล้วนะครับ พระธรรมคำสอนทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นอนัตตา คือไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาอะไรได้เลยนะครับ อย่างเห็นในขณะนี้นะครับ เกิดขึ้นเพราะมีเหตุมีปัจจัย ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับเห็นให้เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเห็นเป็นนามธรรม เป็นจิตที่เกิดขึ้น เพราะมีเหตุมีปัจจัย อันนี้ก็ทำให้เข้าใจถึงความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะได้นะครับ แต่โดยศัพท์แล้วอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน แต่อัตตานั้นคือเป็นตัวตน ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนครับ
ลองคิดดูนะคะว่าอะไรจริง เราคิดว่ามีตัวเรานั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ แตกย่อยออกไป ตาไปทางหูไปทางจมูกไปทางย่อยออกไปให้หมด เราอยู่ที่ไหน หรือตัวตนอยู่ที่ไหน ไม่มีเลยใช่ไหมคะ แต่เป็นส่วนประกอบที่มารวมกัน ก็ทำให้ยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะฉะนั้นรูปธรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีอากาศธาตุแทรกอยู่อย่างละเอียดมากเป็นแต่ละส่วนของแต่ลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งพอรวมกันแล้วก็ยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะคะ แม้แต่ตัวเราเนี่ยค่ะ แตกย่อยออกไปก็ไม่เหลือสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งจะยึดถือว่าเป็นเราได้ และนามธรรมก็เช่นเดียวกัน ขณะนี้ถ้าไม่ศึกษาธรรมะจะไม่ทราบความหมายที่ได้ยินบ่อยๆนะคะ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หรือใครจะเปลี่ยนเป็นอัตตาคะเปลี่ยนได้ไหม ถ้าเปลี่ยนคือไม่ใช่ความจริง เพราะฉะนั้นการที่จะศึกษาความจริงเนี่ยต้องเป็นผู้ที่เข้าใจในสิ่งนั้นและมีเหตุมีผลด้วยนะคะ อย่างที่ใช้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย น่าชื่นชมคนสมัยก่อนนะคะ ที่ท่านไม่แยกออกไปว่าอนัตตาหรือว่าไม่ใช่อัตตาหรือนิจจังอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ท่านใช้รวมกันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือสภาพที่ไม่เที่ยง นิจจังคือเที่ยง อนิจจังคือไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่เที่ยงเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืน เพราะว่าโดยมากเนี่ย เวลาที่เราต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ เราหวังว่าสิ่งนั้นยั่งยืน พอที่จะให้ความพอใจของเราเนี่ยมั่นคงอยู่ในสิ่งนั้น แต่ตามความเป็นจริงค่ะ ถ้ามีความเข้าใจตรงตามพระธรรมที่ทรงแสดงก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำหนึ่งคำใดที่ได้ยินเมื่อเราไตร่ตรองนะคะ อย่างอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าขณะนี้สามารถจะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วมากของนามธรรมและรูปธรรม ความไม่เที่ยงนะคะ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้นะคะ ไม่ใช่เพียงเกิดแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วตาย วันนี้แข็งแรง พรุ่งนี้ไม่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ นั่นคือคำสอนเผินๆ คือคิดเอาก็ได้จากชีวิตที่เกิดมา ไม่มีใครที่จะไม่รู้ว่าเกิดแล้วต้องตาย และไม่มีใครรู้ว่าเกิดมาแล้วก็ไม่เที่ยง ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ จากเด็กก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ในที่สุดก็ตาย ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ได้ แต่พระธรรมละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น จึงจะสมกับที่ได้ทรงพระนามว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระทรงตรัสรู้สิ่งที่คนอื่นไม่สามารถจะรู้ได้ ถ้าพระองค์ไม่ทรงตรัสรู้และไม่ทรงแสดงความจริงนั้น เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ ที่เรากล่าวถึงนามธรรมทั้งหมดคือจิต และมีเพิ่มอีกคำหนึ่งที่คุณคำปั่นกล่าวถึงก็คือเจตสิก หมายความถึงจิตเป็นสภาพรู้ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ จิตจะไม่ทำหน้าที่อื่นเลยค่ะ จิตไม่จำ จิตไม่โกรธ จิตไม่โลภนะคะ แต่สภาพธรรมะอื่นใดซึ่งเกิดกับจิต สภาพธรรมะนั้นภาษาบาลีใช้คำว่าเจตสิกะ เป็นสภาพธรรมะที่เกิดกับจิต เกิดในจิตนะคะ แยกออกจากจิตไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่ใช้คำว่าสังขารธรรม ก็คือธรรมะใดๆก็ตามที่จะเกิดต้องมีปัจจัยที่จะปรุงแต่งหรือว่าทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เกิดเองลอยๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตจะเกิดโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้ ฉันใดนะคะ เจตสิกก็จะเกิดโดยไม่มีจิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นขณะนี้กำลังเป็นอย่างนั้นนะคะ ทั้งจิตและเจตสิกเกิดพร้อมกันนะคะ แล้วก็ดับพร้อมกัน แต่ทำหน้าที่ต่างกัน ถ้าไม่ทำหน้าที่ต่างกัน หรือเป็นสภาพธรรมะอย่างเดียวกัน ก็จะไม่ทรงบัญญัติว่าจิตต่างกับเจตสิก และเจตสิกเนี่ยค่ะ ก็มีหลากหลายมากมายนะคะ เป็นธรรมะฝ่ายดี และเป็นธรรมะฝ่ายไม่ดี อย่างความโกรธกับความไม่โกรธ ก็ต่างกันใช่ไหมคะ ความโกรธเกิดเมื่อไหร่ ไม่ว่ากับใครที่ไหน ประทุษร้าย หยาบกระด้าง ไม่ต้องเรียกว่าชาติไหนภาษาไหน จะเป็นสัตว์ จะเป็นมนุษย์ หรือจะเป็นใครก็ตามแต่ ความโกรธเป็นจริงนะคะ คือเกิดเป็นอย่างนั้น แล้วก็ดับไป เมื่อเป็นลักษณะของความโกรธก็ต้องเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้ามกับความเมตตา ซึ่งเป็นภาษาบาลีนะคะ ถ้าภาษาไทยเราเนี่ยจะใช้จะให้เข้าใจความหมายของธรรมะเนี่ย ก็ใช้คำที่ภาษานั้นสามารถที่จะเข้าใจได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าการกล่าวธรรมะนะคะ ไม่ติเตียนภาษาชาวบ้าน เพราะเหตุว่าเป็นภาษาที่จะทำให้แต่ละ พวกเนี่ยนะคะ สามารถเข้าใจได้ แต่ละหมู่แต่ละเหล่าจะเข้าใจได้ก็ด้วยภาษาของตน เพราะฉะนั้นการที่กล่าวถึงธรรมะเนี่ยค่ะก็คือถ้าใช้ภาษาไทยเราก็จะทำให้เราเข้าใจชัดเจนกว่านะคะแต่ว่าไม่ทิ้งความหมายภาษาบาลีเพราะเหตุว่าอย่างคำว่าจิตภาษาไทยก็ใช้บ่อยแต่ว่าเมื่อไม่ศึกษาโดยละเอียดก็เข้าใจเป็นอย่างอื่นไปเป็นวิญญาณออกจากร่างเป็นอะไรแม้แต่ขณะนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นจิตหรือเจตสิกก็ไม่เคยได้ยินเลยนักปราชญ์ไหนที่จะกล่าวถึงเจตสิกถ้าเขาไม่รู้จักเจตสิก ซึ่งเป็นธรรมะจริงๆเป็นธาตุซึ่งหลากหลายซึ่งเกิดกับจิต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้จริงๆนะคะว่าพระธรรมลึกซึ้งทั้งจิตและเจตสิกเกิดแล้วดับเป็นอัตตาของใคร ได้ยินเกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลยนะคะเป็นเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจความหมายของคำว่าอัตตาและอนัตตาถูกต้อง อนัตตาคือใครเป็นเจ้าของ ได้ไหม บังคับให้เกิดได้ไหมเกิดแล้วบังคับไม่ให้ดับไปได้ไหมก็ไม่ได้เลยนี่คือความหมายของอนัตตาเพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนบอกว่ามีอัตตาคะ เป็นไปได้ไหมที่จะเข้าใจว่ามีอัตตาเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจว่ามีอัตตาหรือเป็นอัตตาเนี่ยค่ะเป็นความเห็นผิดจากความเป็นจริงซึ่งภาษาบาลีนะคะความเห็นเนี่ยใช้คำว่าทิฏฐิ ภาษาไทยเราใช้ภาษาบาลีในความหมายของภาษาไทยจนเลือนความหมายเดิมนะคะอย่างคนนั้นมีทิฏฐิเนี่ยเราไปคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ความจริงทิฏฐิหมายความถึงความเห็นเป็นกลางๆค่ะถ้าเป็นความเห็นถูกก็ใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าเป็นความเห็นผิดก็ใช้คำว่ามิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะ เป็นทิฏฐิไหนถ้ากล่าวว่า มีอัตตาหรือเป็นอัตตาทั้งๆที่สภาพธรรมะเนี่ยค่ะเป็นอนัตตา ด้วยเหตุนี้แม้แต่คำว่าอัตตาและอนัตตาก็ไม่ใช่ตามคนอื่นนะคะใครบอกว่าอัตตาเราก็จะเป็นอัตตาไปด้วยแต่ว่าต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง
ก่อนอื่นก็จะต้องทราบนะครับว่าคำว่าอัตตากับอนัตตาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
ฮะ
คำว่าอัตตาเนี่ยหมายถึงตัวตนส่วนอนัตตาเนี่ยครับหมายถึงไม่ใช่ตัวตนพระพุทธศาสนานี่สอนไว้ชัดเจนเลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่เว้นเลยนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นจะยังไงก็ตามจะเอ่อใครจะพูดอะไรอย่างไรก็ตามนะครับในคำอธิบายของท่านอาจารย์ก็ยังยืนยันทุกอย่างทุกสิ่งนั่นคืออนัตตา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเป็นอนัตตายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อืม ครับอ่ะเอาละครับก็เต็มอิ่มนะฮะสำหรับรายการบ้านธัมมะวันนี้กับหัวข้อธรรมะที่เป็นพื้นฐานสำหรับคนที่อาจจะเริ่มสนใจในการศึกษาพระพุทธศาสนาเพราะว่าคำถามเองก็มาจากบุคลากรในการศึกษาน้องๆเด็กๆในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่า
ครับ
ในกระบวนการศึกษาเนี่ยช่องทางก็มีมากมายในรายการเราก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมน้องธนากร
ใช่ครับ
ยังมีช่องทางอื่นไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าสนใจจะศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้งและก็ถ่องแท้เนี่ยนะครับก็ขอเชิญได้นะครับที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาดังที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้นะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจทางเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dhammahome ดอท คอม ครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการบ้านธัมมะหมดลงตรงนี้แล้วนะครับเรากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।